ช่วงนี้ธนูมันฮอต ธนูจึงหายาก สวัสดีครับผมสตาร์จาก SC Forlife วันนี้จะพามาดูการเตรียมตัวรอ jumping สายธนูนะครับผมของ SC การนี้ก็จะเป็นการพูดถึง stat item แล้วก็ skill นะครับ เป็นการ brief เอาไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงเวลา jumping ของทุกคนนะครับ จะได้เตรียมหาไอเทมกันได้ถูกใช่ไหมเออเพราะว่ามาถึงปุ๊บมันเป็น high class เลย เก้าสิบเก้า นะครับ มันก็จะไม่มีเวลาในการหาของนะครับในตอนแรกๆ เดี๋ยวเราก็มาดูกันครับว่า stat ที่เราต้องมีนั้นคืออะไรบ้างนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ สิ่งที่คุณกำลังเห็นตอนนี้นะครับ เป็น stat สำหรับ end game end game นะ ของสาย Triangle Shot นะครับ ซึ่งสาย Triangle Shot เนี่ยเป็นบิวหรู ค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับ ส่วน stat ที่ใช้ในการเก็บเลเวลเนี่ยไม่ต้องอัพแบบนี้นะครับนะ ไม่จำเป็นนะครับ อ่ะ ถ้างั้นเรามาพูดก่อนว่าตอน high class เก้าสิบเก้า เนี่ย เราจะต้องอัพ stat ยังไงนะครับ อันนี้พูดในมุมมองเผื่อคนไม่ได้ใช้ใบเปลี่ยนคลาสนะ จะไปเปลี่ยนอาชีพเองนะครับ ก็สามารถอัพ stat นี้ได้นะ ก็จะแนะนำให้อัพ Dex เก้าสิบเก้า แล้วก็ Int ห้าสิบเจ็ด นะครับผม ซึ่งสำหรับ high class เนี่ยจะเป็น stat ที่เก็บ stat เอาไว้รอเปลี่ยนคลาสสามแล้วสามารถอัพ Dex ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอดีนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากในภายหลังนะ หลังจากทุกคนไปเปลี่ยนคลาสสามแล้ว ใครจะทำ quest หรือใช้ใบเปลี่ยนอาชีพก็ตามนะครับนะ เราสามารถอัพ stat นี้ได้ครับ เราสามารถอัพ Dex ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ ซึ่งมีความสำคัญมากกับรองเท้า Temp Dex นะครับผม ซึ่งจะเป็นการเพิ่ม damage ของธนูเราอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วน skill ที่ใช้หากินในช่วงนี้ก็จะเป็น Arrow Storm นะครับผม เราก็ไปก๊อปเข้ามาด้วย Reproduce แล้วก็ใช้ Double Staff กับ Arrow Storm เนี่ยเก็บเลเวลสลับไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็น stat ที่แล้วแต่นะครับว่าจะอัพยังไง อันนี้ก็จะเป็น stat แนะนำของผมในช่วง SC ธนูนะครับ ช่วงเลเวลร้อยยี่สิบ นะ อัพ Int ถัดมาให้เป็น หกสิบ นะครับ เพื่อเอาค่า Recovery เพราะว่า Recovery ของ Int เนี่ยจะลงตัวมากที่สุดเมื่อมันหาร สี่ ลงตัวนะครับ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ อัพ Vit ไป สามสิบ เพื่อให้เราตายยากขึ้นนะครับ จากการใช้ Arrow Storm แล้วก็อนาคตเนี่ยถ้าหากเราเปลี่ยนไปใช้ Savage Rainstorm เนี่ยจะได้ตายยากขึ้นครับผม สุดท้ายก็จะเป็น AGI นะครับ เจ็ดสิบ เพิ่ม เอ เอส พี ดี ขึ้นมานะครับทำให้ Arrow Storm ของเรายิงเร็วขึ้น นอกจากนี้อนาคตถ้าหากเราใช้ Savage Rainstorm มันจะแรงด้วยครับผม ส่วน stat หลังจากนี้นะครับก็แล้วแต่ครับว่าจะอัพอะไรคำแนะนำก็คือถ้าหากว่าเราไม่เล่นสาย Triangle Shot แบบเน้นๆ เราไม่จำเป็นต้องอัพ AGI ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค ก็น่าจะสรุปเรื่อง stat ได้ทั้งหมดนะครับ อ่ะ เรามาดูต่อเรื่องไอเทมนะครับนะว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง บอกไว้ก่อนนะว่าในคลิปนี้ผมจะไม่มีไอเทมที่ต้องเตรียมตัวจริงๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปซื้อมาเพิ่มนะครับ ไอเทมที่เห็นอยู่นี้จะเป็นไอเทมสำหรับ End Game Build Triangle Shot Spam นะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้ build เนี้ยเก็บเวลค่อนข้างจะไม่ค่อยดีครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลย แน่นอนครับสายธนู วันแรกที่เราได้ jump level เนี่ย เราจะไม่ได้อาวุธมาด้วยใช่ไหมครับ เราจะต้องหาธนูก่อนครับอย่างแรก ธนูที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้นะครับของ Shadow Chaser patch สิบห้าจุดสอง ก็คือธนูทองครับ ซึ่งธนูทองถ้าหากว่าเราตีบวกเยอะเนี่ยยิ่งเยอะได้ อี เอ ยิ่งแรงนะครับ นอกจากนี้ก็จะมี เอ ที เค ที่สูงด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าหาใช้งานควรใช้บวก สิบ ขึ้นไปนะครับ นอกจากนั้นผมแนะนำอีก สอง อันจะมีคันตะเพากับตัว Orc Archer Bow นะครับผม ซึ่งคันตะเพาเนี่ยจะมี base เอ ที เค ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เปลี่ยนธนูธาตุไปมาแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการเก็บเลเวลนี่ตีบวกคันตะเพาไม่ต้องตีสูงมากนะครับ เพราะว่า Triangle Shot เนี่ยไม่ใช่ skill ที่เก็บเลเวลที่ดีเท่าไหร่นะครับ ส่วน Orc Archer Bow ถ้าหากเราใช้กับ Steel Arrow เนี่ยจะเพิ่ม อี เอ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือแรงมากๆนั่นเอง อ่ะ ในส่วนนี้ถามว่าธนูอันไหนดีถ้าหากว่าไม่มีธนูทองใช่ไหมครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็นธนู Orc ครับผม Orc Archer Bow ด้านซ้ายบนก็จะเป็นธนูทองบวกสิบหกนะครับผม ใส่ตัวธนูไฟยีมูก้านะครับ ส่วนขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นธนู Orc Archer Bow นะครับที่เคลือบไฟเคลือบไฟนะเห็นไหม damage ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ธนู Orc นี่แค่บวกห้าเองนะ ธนูทองบวกตั้งสิบหกเนี่ยราคาแพงกว่ามากนะครับ ก็เพื่อประหยัดนะครับ ก็พกใบธาตุดีกว่าครับ ชิ้นต่อมาเราก็จะเป็นรองเท้า Temp นะครับ ซึ่งรองเท้า Temp เนี่ยจะ boost damage ให้เราอย่างมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งคำแนะนำของผมเนี่ยให้หารองเท้า Temp ที่มี Op อี เอ นะครับ ส่วนเรื่อง Special Op แนะนำเป็น Hawk Eye ครับ แต่ว่าแรกๆถ้าหากว่าติด Hawk Eye บ่อยๆ เราอาจจะ เอส พี ไม่พอก็ได้ครับ แต่หลังๆในเช่น เอ็น ซี ที เนี่ยสำคัญมากนะครับตัว Hawk Eye ทำให้เราสามารถจบมอนได้ครับ ส่วนต้องมี rune ไหมไม่จำเป็นครับผม อี เอ สำคัญกว่านะครับ ต่อมาเป็นส่วน muff แนะนำว่าให้หา muff ก่อนนะครับ เพราะว่า muff เนี่ยสำคัญเลยคือการ์ดเมมบัต ซึ่งเมมบัตจะเพิ่ม อี เอ เราถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าหากมี Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนตัว muff ก็แนะนำเป็น muff หนอน หรือไม่ก็เป็นตัว muff มังกรนะครับผม muff มังกรก็จะช่วยเรื่อง เอส พี ได้เล็กน้อยนะครับผม ต่อมาก็เป็นเสื้อนะครับนะ เสื้อนี่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือการ์ดบอสโจนครับ ส่วนเสื้อไม่มีอะไรพิเศษครับ แนะนำเป็นอันนี้ละกัน ใช้ เอส พี น้อยลง แล้วก็ยังมีคุณสมบัติของเพนด้วยนะครับผม ก็คือไม่โดนขัดนั่นเอง ที่เหลือก็แล้วแต่เลยครับว่าจะใส่อะไรนะครับ จริงๆใส่เสื้อโอลินก็ยังได้เลยนะครับนะอะไรก็ได้จริงๆอ่ะ ต่อมาเราลืมไปได้ไงนะครับ ส่วนหมวกนะครับเขามีไลเวิร์ดมาให้ใช่ไหม เราก็ใส่ไลเวิร์ดของเขาเข้าไปได้เลยครับ อ่าใช้ดู เอส พี สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เยอะมากๆ มาถึงจุดนี้แล้ว Arrow Storm ของทุกคนก็น่าจะเริ่มมี damage ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่า damage ไม่พอแบบยังปิดหุ่นในจูบิลอสไม่ได้ ยังต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนะ เราสามารถใส่ประดับได้ ในที่นี้คือผมไม่มีให้ดูนะ แต่มีบักโกนาวาครับผม ก็จะเพิ่ม เอ ที เค ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มี เอ พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ พี ดี ก็จะช่วยให้เราใช้ท่า Arrow Storm ได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งสำคัญมากสำคัญมากในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่าเราใช้ช้าใช่ไหม มันก็จะยิงได้ช้าครับ เดี๋ยวจะตายเอานะ อ่า ส่วนช่องที่เหลือนี้ก็ไม่ต้องมีก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากไปหาซื้อมาเนี่ย มันจะค่อนข้างแพงเทียบกับ damage ที่เพิ่มขึ้นมาครับ อ่ะ แต่ถ้าอยากจะหาใช้งานจริงๆ ผมแนะนำว่าให้เป็นตัว Open Air Headset ครับผม ซึ่งมันจะลดการใช้ เอส พี เพิ่ม เอส พี ทุกครั้งที่ฆ่ามอนด้วยนะครับทำให้เรามี เอส พี ใช้ตลอดเวลาในต้นเกมนะครับ เพราะ Arrow Storm เนี่ยไม่ได้ดูด เอส พี ง่ายนะครับ เพราะว่ามันมี damage เป็นฮิตเดียว การใช้ Open Air เนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ ในส่วนของแว่นตา ถ้าหากจะหาทำจริงๆ ก็จะมีเป็น Robo Eye ครับผม ช่วยเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกนิดนึง อ่ะ ไอเทมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไอเทมที่ควรเตรียมนะครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี้สิ่งที่เว้นได้นะครับ ก็จะมีตัวปากกระตาครับ แล้วก็ประดับปาโกอาจจะเหลือข้างเดียวก็ได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับธนูของแต่ละคนนะครับว่าปีศาจแค่ไหนนะครับ อ่ะต่อมาว่ากันด้วยเรื่อง skill นะครับผม skill เนี่ยเอาตั้งแต่คลาสหนึ่งเลย ธรรมดามากครับ ก็คือ double สิบเผื่อใช้นะครับอ่ะ Improve สิบ แล้วก็ Hidden Steal อย่างละสิบนะครับเพื่อขโมยแล้วก็ซ่อน แล้วก็ตัว Detoxify หรือตัวรักษาพิษเนี่ยหนึ่งนะครับ แต้มที่เหลือเอาไปลง E-Venom ให้หมดเลยครับ ธรรมดามากใน thief class ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่นะครับอ่ะต่อมาเป็นตัว Stalker อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะว่าแต้มที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเอาแต้มคลาสสามมาอัพด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรอัพแล้วตอนคลาสสามนะครับ แต่ที่สำคัญเลยของสายธนูคือ Double Staff ครับ อย่างน้อย เจ็ด เพื่อเป็นทางผ่านให้ Triangle Shot Preserve ครับ ถ้าอัพ Preserve เนี่ย เห็นไหมว่า skill T เนี่ยมันเกือบหมดแล้ว มันใช้เยอะมากนะครับนะ สาเหตุที่อัพ Preserve เพราะว่าแน่นอนครับ ปกป้อง Plagiarism อ่ะ ต่อมาสิ่งที่เราต้องอัพนะครับ ก็คือตัว Flag G นะครับ หรือ Flag Graffiti นั่นเองครับ เป็นทางผ่านให้กับ Fence Bomb นะครับ เป็น skill สำคัญมากของสายธนูนะครับ แล้วก็ถ้าแต้มเหลือแนะนำว่าอัพเคาน์เตอร์นะครับอ่ะห้าทางนี้แต้มของ high class ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ส่วนที่เห็นที่เหลือเนี่ยสำหรับตัว Discount ที่ผมอัพมานะ อันนี้คือเมื่อก่อนครับ ผมใช้ตัว Merchant Bell ก็เลยอัพไว้นะครับ Stealth เงี้ยเอาแต้มคลาสสามมาแบ่งอัพนะครับ อ่ะสำหรับคลาสสามนะครับ ตัว skill ที่สำคัญที่สุดอย่างแรกต้องอัพเลยนะ คือ Reproduce ครับ อัพเต็ม สิบ เป็นอันแรกเลย เพื่อเราจะได้ก๊อป Arrow Storm ได้ Arrow Storm คือ skill เก็บเลเวลที่ดีกว่า skill Triangle Shot อย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นตอน job แรก ๆ ไม่ควรอัพ Triangle Shot ทันทีนะครับ ไม่ควรเลย ต่อมาเป็น Fence Bomb ครับ Fence Bomb เนี่ยนอกจากทำให้เรา safe แล้ว มันยังเป็น skill ทำ damage ที่ดีอันนึงนะครับ การใช้งานก็ลากมอนนะครับ แล้วก็ใช้ Fence Bomb เพื่อให้มอนเนี่ยไปหลบอยู่ที่ตัวปลอม แล้วก็ใช้ Arrow Storm ครับผมยิงได้สบายสบายครับ ต่อมาควรอัพ Urgent Escape อย่างน้อย หนึ่ง ก่อนนะครับนะ ซึ่งสังเกตว่ามันจะขอ Triangle Shot เนี่ยสองเป็นทางผ่าน ก็อัพมาแค่ สอง ครับ แล้วก็อัพ Urgent Escape อย่างน้อย หนึ่ง ทั้งหมดก็เพื่อให้เราสามารถใช้ Urgent Escape ในการ move หนีนะครับ move หนีมอน บางทีเนี่ย Fence Bomb มันยัง cooldown อยู่ ก็เลยใช้ Urgent เพิ่มนะครับเพื่อหนี อ่ะ พอเราอัพไปแล้วสักหนึ่งนะ เราค่อยมาอัพตัว Triangle Shot สิบ ก็ได้ หรือไม่ก็จะ Urgent เต็ม ห้า ก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่ เพราะว่า Triangle Shot ยังไม่ค่อยดีครับ สุดท้ายใน skill นี้ก็แนะนำว่า Maelstrom ครับ เป็น skill ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ถ้าหากว่าอัพมาเนี่ย บอกได้เลยว่าแต้มใกล้หมดแล้วครับนะน่าจะใกล้หมดมากๆแล้ว ในเรื่องของ Tiger Shot นี่ไม่ให้อัพเร็วเพราะว่าถ้าเราไม่มี AGI ก็คือเบาอยู่ดีครับ เบามากๆเลยครับ แนะนำว่าข้ามไปก่อนครับอย่าเพิ่งใช้ โอเค นั่นก็จะเป็นการเตรียมตัวทั้ง สาม เรื่องนะครับ เรื่องไอเทม stat แล้วก็ skill นะครับของ Shadow Chaser สายธนูนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็อย่าลืมมา jumping กันนะครับผม ส่วนในระหว่างนี้เราก็สามารถช่วยกัน jumping Subscriber แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังสูงได้มากกว่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรอฟังคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน